นี่ตอนนี้มาดูภาพรวมนะครับ นี่ข้างหน้า ตอนที่ถอดป้ายออกแล้ว นี่ข้างหน้าก็ใช้ปกติ ส่วนด้านหลังก็เป็นเตียงนอน เป็นที่นอนแล้วก็มุ้งนะครับ อุปกรณ์ก็มีอยู่ด้านล่าง พอสมควรใช้เตียงสูง 25 เซนติเมตรนี่แล้วก็อุปกรณ์เก็บ พวกเสื้อผ้านี่ด้านหลังประตูยังไม่ได้ใส่ โจ๊กครับนะโจ๊กครับเสียอยู่ กว้างนะครับกว้างกว้างมาก นี่คือรถนอนที่ผมว่า เข้ากับตัวผมที่สุดนี่ ตอนนี้ก็6-7 คืนแล้วที่ลองนอนมาก็ถือว่าสภาพรวมได้อยู่ นี่ครับยังไม่ได้ทำสียังไม่ได้แจ้งเปลี่ยนเป็นโบใบไม้ตอนนี้ เพิ่งปลดป้ายจาก 30 มาเป็น ขอป้ายโบใบไม้ ซึ่งเกร็ดของการทำป้ายโบใบไม้ผมถามคนส่งอยู่ก็ตรงที่ ตัว กระจกเนี่ยต้องทำให้ทึบหมดเลยนะครับทำให้ทึบหมด เพื่อที่จะไม่มองเห็นด้านหลัง แล้วก็ต้องทำแผงกั้น ระหว่างคนขับกับตัวบรรทุก นี่ครับนี่ก็คือระหว่างคนขับกับตัวบรรทุกต้องทำแผงกั้นตรงนี้ เพื่อแม่และข้างหน้าข้างหลังได้เห็นกันนี่ก็คือจะสามารถขอ ป้ายโบใบไม้ได้นี่ครับไปตามคนส่งมาเดี๋ยวก็รอลุ้นกัน ว่าจะได้โบเป็นป้ายโบใบไม้เลยจะทำยังไงต่อนี่ครับนี่คือภาพ โดยรวมทั้งหมดของรถคันนี้ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ รถบ้าน